ถ้าพี่บอยเจอคนใช้โปรใน rank พี่บอยเห็นแล้วเขาวิ่งไวคลานไวพี่บอยจะทำไง จะไปมอบให้ฮันเพราะว่าคู่อีกฝั่งเอาเปรียบฮันหรือพี่บอยจะเฉยๆ อันนี้น่าสนใจ แต่คือวันนี้พี่เจอมากับตัวด้วยนะคำถามเนี้ยแต่พี่ไม่รู้ไงว่ามันใช้โปรพี่คิดว่าเขาใจดีพี่ไม่รู้เลยว่ามันวิ่งเร็วพี่ก็แบบคิดว่าแบบ Hunter FC หรือใจดีอะไรเงี้ยแบบอาจจะรู้จักใครจะปล่อยอะไรเงี้ยพี่ก็แบบ เห็นเขาจับไปวางพี่ก็ไปช่วยเขาไงพี่ไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้ แต่ถ้าเจอแบบนี้ก็น่าจะไปนะน่าจะไปให้เสมอนะจริงๆ ผมจะไปให้เสมอเลยนะ ถ้าผมเห็นนะถ้าผมเห็นนะถ้าผมรู้นะแต่ว่าบางที เราไม่ได้อยู่ใน map นั้นไง เราไม่ได้อยู่ใน map เราบางทีเราปั่นอยู่ตรงจุดคนละจุดเงี้ยเราก็แบบไม่รู้แล้วบางที มันก็มีข้อเสียอีกคืออย่างหนึ่งถ้าสมมติ hunter มันไม่ได้ฉลาดที่จะรู้ทันกับเราสมมตินะ สมมติ hunter แม่งแบบโหกูโคตรหัวร้อนเลยกูแค้นชิบหายเลยโทษนะครับอาจจะใช้คำพูดแบบนี้นะอันนี้ข้ามมาเรื่องนี้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมลืมนะ ผมข้ามมาเรื่องใช้โปรสมมุติผมไปมอบนะครับ ถามว่ามันดีไหม hunter เขาจะขอบคุณเราจริงหรือเปล่าเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้ถูกไหม เราตอบไม่ได้นะ สมมุติแบบ hunter แม่งเหมารวมเลยพวกมึงมาด้วยกันกูจะฆ่ามึงให้หมดเลยอะไรเงี้ยเอามาดิ เรียบร้อยเสียดาวฟรี เสียดาวฟรีนะครับ มันต้องเป็น hunter ที่ฉลาดพอที่จะรู้ว่าแบบเรามอบให้ด้วยนะไม่ใช่แบบสมมติเราแม่งไปมอบแล้วแบบ แม่งฆ่าหมด ซวยกว่าเดิมนะครับเพื่อนได้ทำอะไรวะ เพื่อนแม่งไม่รู้อีกได้ เกมมันสื่อสารเปิดไมค์ไม่ได้ไง แต่ถ้าแบบ ถ้าเรารู้แล้ว hunter ฉลาดพอเราก็อยากจะให้นะแต่ที่แน่ๆคือผมกด report ให้แน่นอนอ่ะถ้าเจอแบบนี้ผมกดให้แน่ๆนะครับ นะก็ประมาณนี้แหละ ก็ต้องดูสถานการณ์นะครับต้องดูสถานการณ์ว่าแบบ เราเห็นตั้งแต่เริ่มไหมแล้วเราคิดว่า hunter มันฉลาดพอที่มันจะรู้ไหมอะไรเงี้ยถ้าแบบ ถ้าสมมติแบบ hunter เขาเก็บได้หนึ่งใช่ป่ะแล้วแบบ คือสมมุติว่าเรายืนอยู่หน้าประตู3คนสมมติเขาเก็บไปหนึ่งแล้วคนที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่โปรนะครับแต่ไอตัวที่มันออกมันใช้โปรผมว่าอาจจะแบบรออยู่ประตูแล้วก็ไปมอบให้ก็ได้นะอันนี้แบบ แต่เคสแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยากเพราะผมอาจจะไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกไงใช่ไหมถ้าเราปั่นอยู่คนละที่เราจะไปรู้ได้ไงถูกไหมแต่ถ้าตามหลักอะปกติอะก็ report นะครับอันนี้ basic สุดแล้วยังไงก็ต้อง report นะครับ ใช่เอาแต่ส่วนตัวนะในชีวิตที่ผมเคยเล่นมาผมก็เคยเจอโปรนะครับ แล้วผมก็ไม่ไล่นะครับผมเล่นโจเซฟแล้วผมก็ไม่ไล่ผมไปไล่คนอื่นก่อนนะครับ แต่ถามว่าใครซวยคนอื่นซวยอีก สมมุติถ้าวัดกันแต้มลดอ่ะใครแม่งแต้มลดล่ะก็คนโดนนั่งถูกไหม ไอตัวได้ออกแม่งคะแนนเพิ่มอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่แย่นะ ก็จบไปนะครับกับคำถามนี้นะเจอเห็นแล้วคานไววิ่งไวทำไงไปมอบให้ hunt เลยคือต้องมอบให้ hunt ที่มันฉลาดพอที่จะรู้ด้วยว่าเราแบบมอบให้นะครับไม่ใช่แบบไปมอบแล้วบางทีโปรมันก็ไม่ได้เพราะว่าโปรมันจะชนะถูกปะ เข้าใจว่าแบบว่าโปรแม่งไม่ได้ฉลาดพอจะชนะนะวิ่งเร็วแม่งไม่ได้เพราะมันจะชนะนะถูกไหมมันอาจจะโง่ก็ได้นะครับมันก็มีโง่เหมือนกันนะแบบ hunter แบบฉลาดบางทีแบบ ดักดีๆอย่างเงี้ยดักเป้าเก้าอี้ดีๆมันก็แพ้ได้นะครับถ้าเราด่วนรีบไปมอบอีก เราก็เสียดาวนะครับคือ ถามว่าเราเสียให้ hunter คนนั้นมันดีไหมมันคือการปลอบใจ hunter ที่ดีไหมมันก็แบบ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้ไหมอ่ะบางทีแบบ hunter ก็ไม่ได้ฉลาดพอจะรู้ขนาดนั้นนะผมแบบอาจจะพูดตรงๆนะครับว่าแบบบางคน hunter ก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นนะแบบอาจจะหัวร้อนด้วยซ้ำแบบ เอ้ยอะไรวะเนี่ยมาดิ สะใจว่ะอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกขอบคุณเลยหรอกนะครับการกระทำของเราเหมือนแบบกูตายฟรีอ่ะมึงไม่ได้รู้สึก ขอบคุณหรือแบบ ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยฉันช่วยนายนะเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ มันคานไวใช่มันแบบมันมีโปรแบบนี้มานานแล้วแล้วเคยเจอแล้วนะครับ เคยเจอแล้วอย่าไปไล่มันคนแรกอย่าไปไล่มันอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะถ้าพี่รู้นะจริงๆอ่ะพี่มี sense นิดนึงนะเว้ยพี่มี sense นิดนึงว่าแบบแม่งแปลกๆว่ะทำไมอยู่ดีๆแบบมายืนอย่างนี้ว่าหรือแบบ หรือคืออ๋อแต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะอย่างที่พี่เจอเราอ่ะ พี่เคยเจอแบบนี้เว้ยพี่เคยเจอ hunter ที่แม่งแกล้งใจดีพี่เคยเจอแบบว่าเจ็บปวดมาก่อนนะครับเจอกับตัวนะเล่น rank ด้วยนะ แม่งเล่นโจ๊กเกอร์เว้ย เล่นโจ๊กเกอร์ แม่งทำเป็นใจดีเลยแล้วเกมนั้นแม่งไม่มีใครใช้โปร มันทำเป็นใจดีเดินแบบ โจ๊กเกอร์อะโจ๊กเกอร์แม่งก็ทำใจดีจนแบบ จนติดเครื่องได้ครับตาแดง มันก็ยืนเหมือนยืนส่งหน้าประตูเลยแบบคนญี่ปุ่นเลยซาโยนาระซาโยนาระ นะครับสักพักกำลังจิ้มประตูอยู่เท่านั้นแหละแม่งก่อนตอนก่อนจะเริ่มจิ้มแม่งเอาละแม่งวาง peeper 1อัน2อัน แล้วทุกคนแม่งอยู่ตรงประตูสักพักแม่งหวดปาก ทุกคนก็ยังคิดว่ามันใจดีอยู่นะครับคนแรกผ่านไปคนที่สองปากต่อ สุดท้ายแม่งฆ่าคนแต่มันได้แค่เสมอนะเพราะว่าอีก2คนแม่งเริ่มไหวตัวทันแล้วว่าแบบกลิ่นแม่งแปลกๆแล้วแต่มันทำใจดีมาทั้งเกมไง พี่เคยเจอแบบนี้จริงๆพี่ก็เลยแบบตอนเจอเราพี่ก็คิดว่าแบบ ใจดีหรือแบบอะไรวะ แบบกลัวเหมือนกันไงพี่ก็เลยแบบไม่ชัวร์ก็ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าพี่ก็ไม่เห็นว่านักสำรวจมันแบบว่าวิ่งเร็วอะพี่ไม่เห็นเลยพี่ปั่นไฟอย่างเดียวไง พี่ก็งงว่าทำไม hunter ไม่ไล่ใครเลยวะงง แต่พี่เคยแบบว่ามีประสบการณ์ทางด้านแบบลบของพวก hunter ใจดีมาก่อนไงแล้วเวลาพี่เจอ hunter ใจดีพี่ก็เลยกลายเป็นคนหลอน hunter ใจดีไปเลยเว้ยแบบ ถ้าเกมไหนผมเจอ hunter ใจดีผมจะรู้สึกแบบ แม่งมาเหลี่ยมปะวะอะไรเงี้ยแบบเริ่มแบบไม่ไว้ใจใครอ่ะ คนมันเคยมีประสบการณ์แบบนี้มานะครับก็แค่เล่าสู่กันฟังในสายตาของเซอร์เหมือนกันนะว่า hunter แบบนี้มันก็มีนะครับผมมันมีในโลก peak ก็ล่ะแม่งแบบทำใจดียันเปิดประตูแล้วแม่งปัก peeper เสร็จแล้วแม่งซัดคนรัวๆคิดดูดิโจ๊กเกอร์ปากปากปากแล้วแม่งเอามันใส่หัวจรวดด้วยไงลุกไม่ได้คือแบบตาย แต่ช่วงนี้โปรระบาดจริง มันทำได้เพราะแบบคนมันเชื่อไงมันตาแดงแต่ว่ามันได้แค่เสมอนะครับเขาได้แค่เสมอนะเขาทำอย่างนั้นนะแต่เขาก็ได้แค่เสมอนะเพราะว่าแบบคนไหวตัวทันแล้วแก้เกมได้นะเพราะยังไม่มีใครนั่งไง แต่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะมันคือโจ๊กเกอร์ปิปเปอร์แล้วก็โลนเนอร์พิวด้วยนะครับ นั่นแหละแต่ก็คือทำอย่างนั้นคือแบบผมก็ไม่รู้ว่ายุทธภพนี้แม่งมีหลายแบบเขาเหมือนหนังจีนอ่ะมันก็แบบมีพวกสายวางยาพิษสายโกงสายอะไรเงี้ย เข้าใจอยู่ยุทธภพแม่งหลากหลายนะครับก็เจอคนแบบหลากหลายมันก็เป็นรสชาติเป็นสีสันนะครับแต่ถ้าไม่ดีก็อย่าเจอดีกว่านะคนแบบว่า แนวนี้นะ เจอเซอร์ที่วิ่งไวกว่าฮันวิ่งเร็ว sprint หน้าต่าง sprint ไม้บางตัวมีคานไวใช่ผมเคยเจอแบบ เล่นเซอร์ด้วยเงินแม่งน่าเกลียดเกิน น่าเกลียดเกินนะครับแบบอะไรของมันเล่นเพื่ออะไรวะ ต้องพวกนี้มันต้องโดนนะครับก็อย่าลืม report กันด้วยนะเนี่ย อัด replay แล้วก็ส่งไปเนี่ยครับส่งไปอ่ะ เรื่องสโมสรก็น่าจะประมาณนี้แหละครับว่าแบบ มันจะมีสโมสรหรือเปล่ามันก็อยู่ที่ว่าใครจะผลักดันได้ commu ได้แค่ไหนนะครับมันจะไปได้หรือเปล่าเพราะว่า มันไม่เกิดอ่ะเอาจริงมันไม่เกิดเว้ยแบบถ้าพูดแบบ frankly ตรงๆนะครับว่ามันไม่เกิด แล้วจะทำไงให้มันเกิดล่ะ ดันกันเองเหรอหรือให้เกมดันกันเองมันจะได้แค่ไหนอยากรู้เหมือนกันนะ ไม่รู้นะครับ ก็นั่นแหละตอนนี้ pro player ก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับแต่เป็นโปรอีกแบบ <laughs> อันนี้ pro player จริงๆเลย <laughs> pro hacker เจอแล้วไม่ตลกแล้วแบบไม่ตลกเข้าใจเลยก็เป็นกำลังใจให้ hunter นะเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เจอเป็น hunter เจอ sur นะครับ sur ไม่ค่อยได้เจอหรอก hunter โกงๆแบบนี้แต่ผมก็เคยเจอนะครับผมก็เคยเจอนะ คือแม่งอภินิหารมากเลยอ่ะ อภินิหารมากเลยแบบ แม่งเดินเหมือนรีบไปซื้อกับข้าวอ่ะจริงๆเคยเจอแล้วอ่ะแล้วคือ ถ้าเจอแล้วกล้าเล่นกับเราก็นั่นแหละนะครับ น่าจะเดี๋ยวรู้เรื่อง <laughs> มันน่าจะมาสู้กันเนาะแบบเหมือนแบบเป็นอีกเลเวลของแบบ เป็นอีกเลเวลของยุทธภพอ่ะคือแบบพวกเรามันคือมนุษย์ทั่วไปสู้กันไงไอ้พวกนี้แม่งคือแบบระดับเทพมารกับระดับเทพทูตสวรรค์แม่งสู้กันเนี่ย แม่งคงสู้กันมันนะจริงๆมันน่าจะจัดแมตช์เนาะ โปรเจอโปรอย่างเงี้ย แม่งคงสู้กันมันจริงอ่ะ แบบอีกตัวนึงแม่งคานไวอีกตัวนึงแม่งเดินมาตีไวอย่างเงี้ยแบบ ไอ้พวกโปรเดินไวแม่งต้องเจอท่านเทพโจ เดินไวแล้วก็ hack map มึงเดินไวใช่ไหมมามึงคานไวใช่ไหมกูเดินจับมึงนั่งเก้าอี้มามึงจะไปไหนกูจับมึงในภาพถ่ายนั่งเก้าอี้เนี่ยแล้วแบบเดินจับเร็วด้วยเอาโจเซฟแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเซอร์แม่งก็มามึงไวกูไวมา มันว่ะแบบตามนุษย์แม่งมองไม่ทันน่ะแบบการต่อสู้ของเทพมันเป็นอย่างนี้เหรอ <laughs> แม่งเราก็มโนไปนั่น แม่งไปไกลแล้วผมอะ <laughs> ไปไกลแล้วการต่อสู้ของเทพนะ น่าสนุกเนาะ น่าให้เขาไปเจอกันว่ะแบบ จริงๆแม่งคงมันอะ โอเคสมมุติเจอโปร เจอปุ๊บเรียกชื่อโปรว่าอะไร หมายถึงเรียกคนที่ใช้โปรเหรอ เรียกคนใช้โปรว่าอะไรเหรอ หมายเรียกชื่อโปรว่าอะไรก็ ก็เรียกว่าแบบพวกแฮกมั้งแฮกพวกโกงเนี้ย พวกแฮกแหละผมเรียกว่าแฮกนะครับ เซิร์ฟแยก pro player แบบมึงไปเล่นมึงไปแยกเล่นเซิร์ฟกันสองคนไหมแบบสองฝ่ายไหม hunter โกงกับ sur โกงเอาให้มันเลย มึงหวดกันให้แบบมึงเครียดจากที่บ้านมึงอะไรมามึงเอาเลยชีวิตนี้กูไม่เคยชนะใครมึงก็ไปชนะกันเองอะนะชีวิตแบบ ใช้ฝีมือสู้ใครไม่ได้มึงก็ไปสู้กัน อยู่ในเซิร์ฟนั้นอะไป ไปเซิร์ฟมหาเทพไป แล้วเดี๋ยวแม่งก็จะไปเปิดแม่งจะมีโปรในโปรอีกหรือเปล่าว่าแบบเชี่ยโปรกูสู้ไม่ได้ว่ะกูไปหาโปรที่แม่งดีกว่านี้มา เดี๋ยวมึงเจอแน่ไอ้พวกคานไวใช่ไหม เดี๋ยวกูตีทะลุข้าม map ตี sniper กูตีตั้งแต่บ้านเล็กยันไปตรงประตูอ่ะกูตีมึงล้มมา ไอ้นี่ตีมาเอามึงโปรมาเดี๋ยวกูไปหาโปรใหม่มาสู้เดี๋ยวมึงตีกูทะลุ map เดี๋ยวกูลุกขึ้นมาเดี๋ยวกูไปหาโปรลุกขึ้นมาเองได้กูแบบนั่งเก้าอี้กูแก้เชือกได้มาเชือกพูดแล้วแบบไปไกลแล้วผมอะพักไหม พักไหม พักไปเรื่องนี้แม่งมันเกิน เป็นหนังจีน เป็นหนังจีน โอ้ยไปไกลแล้วเราอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขอพักห้องน้ำแป๊บหนึ่ง แป๊บนะครับทุกคน อย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวกลับมาเมาส์ต่อกับเรื่องที่ยังตอบไม่เสร็จนะครับ เข้าห้องน้ำก่อน โอเคนี่แบบรีบมาเลยนะเนี่ยผมรีบมาเลยเนี่ย มาแล้วครับ นะก็จบกันเป็นเรื่องของโปรนะเอาพอหอมปากหอมคอนะก็คือ ไปไกลแล้วจริงๆมึงแบบสู้กันแบบยันท้องฟ้ามึงไปต่อยกันมึงไปตีมึงไปไล่ตีกันข้างบนแบบโรงพยาบาลไป นะ แบบบินไปสู้กันข้างบนแมปอะจริงๆ28เงี้ย เราคงได้เห็นแบบ โอ้อย่าไปถึงขนาดนั้นเลยเนาะแค่นี้ก็พอแล้วมึงไปต่อยกันบนรถไฟฟ้าเอ้ยรถไฟเหาะ แบบ น่าจะมันอะ โปรชนโปร จัดแมตช์โปรชนโปร ทัวร์นาเมนต์ pro player ของไทย ลองนึกภาพ สมมุติเราเล่น28สมมุติเราเล่น28แล้วแบบแม่งเป็นโปรแบบ ขึ้นไปอยู่ข้างบนท้องฟ้าได้แบบแม่งไล่กันข้างบนท้องฟ้าพวกเราแม่งแบบมนุษย์ธรรมดา แบบเป็นมนุษย์ธรรมดาที่แบบไม่ใช่โปรอยู่4คนแบบ มองหน้าขึ้นไปแม่งแบบ แม่งไล่ตีกันอยู่ข้างบนแบบท้องฟ้า มันนะน่าจะมันนะจริงๆ ศึกโปรชนโปร แม่งอยากเห็นจริงๆว่ะจริงๆมันจะฆ่ากันได้ไหม มันน่าจะมันนะเว้ยแบบแม่งน่าจะมีแต่มันไม่น่ามีคนแบบเราไม่น่ารวมคนแบบนั้นเข้ามาเจอกันได้นะครับ เฟลทุกพันได้เงี้ยมึงต้องเจอโปรแบบโปรแพทริเซียแบบกระโหลกไม่จำกัดแบบโปรปืนเนี่ยมันคงยังทำไม่ได้หรอกนะครับแบบอันนั้นมันก็เกินไป มาท่าปืน10กระบอกเงี้ยแม่งยิงแบบ ซันไม่ได้เดิน สักพักหันแม่งกดเปลี่ยน skill โกงมาได้มันตัวทองรัวๆเงี้ยเฮียมันที่ผาย นี่มันดราก้อนบอลหรือไอเดนวะ แม่งต่อสู้กันแบบชาวไซย่าเงี้ย โอ้ย นะเดี๋ยวเราจะปลดจบเรื่องโปรกันแล้วน้ำตาขำผมขำน้ำตาไหลผมคิดว่าเสียตินะครับเสียติจัดๆเลยก็ขอให้เป็นกำลังใจให้คนที่เจอโปรนะครับก็อย่าลืม report กันด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น ความซวยนะครับแต่ที่ มันจะมีอีนี่อีก เขาเรียกว่า ถ้าพูดถึงมันจะมีเขาเป็นพ่วงเรื่องโปรคือมนุษย์ toxic มนุษย์ toxic เนี่ยอาจจะเป็นแบบมนุษย์ธรรมดาไม่ได้มีความสามารถพิเศษนะครับแบบ เราต้องนึกภาพเหมือนแบบ พวก โอ้ไม่น่ามีใครดูหนังเรื่องฮีโร่เอาง่ายๆว่าแบบถ้าเป็นแบบพวกมาเวลก็คือระดับแค่กัปตันอเมริกาสมมุติว่าแบบ พวกมนุษย์โปรแม่งคือแบบ คล้ายๆแบบระดับฮัก ระดับแบบอะไร Doctor Strange เงี้ยคือแม่งมีเวทมนต์มีอะไรใช่ป่ะแต่แบบพวกมนุษย์ toxic อ่ะ ภาพมันคือแบบเหมือนกัปตันอเมริกามันคือกัปตันอเมริกานะเว้ยแบบมันก็คือคนธรรมดาที่แบบ แม่งแค่แบบมี status เหนือคนทั่วไปอ่ะพี่บอยโกนหนวดแล้วสวัสดีลอสลินด้วย พวกมนุษย์ toxic อ่ะมันจะเหมือนกัปตันอเมริกาในหมู่แบบพวกซูเปอร์ฮีโร่ในมาเวลนะครับมันอาจจะแบบไม่สามารถใช้โปรได้แต่มันมีพลังพิเศษคือแบบ มันสามารถทำลายล้างทีมได้นะครับแบบ คือถ้ามันแบบอยากโยนขึ้นมาแบบ ทำไมอ่ะเอาพวกเนี้ยมันพวก metahuman แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ ก็คือมนุษย์ธรรมดา พวกเนี้ยมันเหนือกว่าพวกโปรคือพวกมนุษย์ toxic นะครับ คือโปรแบบสมมุติว่าแบบ แม่งเล่นแบบ แม่งเล่นเดินไวคลานไวลุกเองอะแม่งเจอมนุษย์ toxic อะแบบ เหนือโปรคือมนุษย์ toxic มนุษย์โยนเกม แบบไอโปรแม่ง แบบวิ่งวิ่งแบบชิบหายเลยแบบโอ้โหแบบมา hunter มึงมาเลยมึงเจอกูนี่กูเนี่ยแบบสุดยอดแล้วกูเครียดกับเรื่องที่โรงเรียนกูสู้ใครไม่ชนะกูจะมาชนะในเกมนี้ แล้วแบบ ไอ้มนุษย์ toxic อะแม่งโดนตีแล้วแบบโปรแม่งแบบ ดันไปแบบ ดันห้าวไง แม่งดันห้าวไปส่งแบบส่งคำว่าขอบคุณให้มนุษย์ toxic อะ โหมนุษย์ toxic แม่งแบบระเบิดพลังอะ ระเบิดพลังกัปตันอเมริกาแม่งแบบได้เลยขอบคุณใช่ไหมขอบคุณใช่ไหมขอบคุณมาวิ่งหาฮันเลยวิ่งหาฮันแล้วตีตีมาเลยฆ่ากูเลยหรือแบบถ้ามันไม่ได้โดนไล่อ่ะแม่งเดินไปแบบ เพื่อนโดนจับนั่งแม่งไม่ช่วยเว้ยแม่งไปยืนหัวเราะหน้าเก้าอี้ยืนหัวเราะด้วย <laughs> ไปยืนหัวเราะไปแย่งไอ้มนุษย์โปรแม่งก็จะวิ่งมาช่วยเว้ยเฮ้ยแย่แล้วว่ะเครื่องแม่งไม่ทันแม่งวิ่งมาแม่งจะช่วยเจอมนุษย์ toxic แม่งแบบนั่งโยนอยู่ส่งข้อความแบบ ขอบคุณเหรอแม่งเต้นใส่เพื่อนหน้าเก้าอี้ <laughs> แล้วไปแย่งดึง ไอ้มนุษย์โปรปวดหัวนะครับสู้ไม่ได้ <laughs> สวัสดีคุณพ่อด้วยครับรถไฟทำใหม่ชื่อโทมัสชอบโทมัสมากๆชนทั้งฮันและเซอร์ใครทราบที่มาช่วยบอกด้วยนะครับโทมัส รถไฟทำใหม่ชื่อโทมัสรถไฟไหนครับยังไม่ทันเลยครับผม มันต้องเจอมนุษย์ toxic นะครับคือแบบ คือ มนุษย์โปรเนี่ยมันก็อาจจะสู้มนุษย์ toxic ไม่ได้นะครับเพราะว่าความพยายามของมันเนี่ย คือเพื่อจะแบบปั่นหัว hunter แต่ว่ามนุษย์ toxic เขาไม่เอาด้วยไงคือกูจะโยนมึงจะทำไมมึงจะช่วยอะไรล่ะก็กูจะโยนอ่ะแล้วถ้าสมมติมนุษย์ toxic แม่งเข้ามาอยู่แบบสองคนในเกมนั้นนะแล้วแม่งมีมนุษย์โปรแค่คนเดียวอ่ะ มนุษย์โปรแม่งเอาไม่อยู่นะเว้ย โปรแม่งก็คือแบบสู้มนุษย์ toxic ไม่ได้เพราะว่าเจตจำนงแกชัดเจนนะครับว่าแบบแกไม่ได้มาเพื่อชนะนะครับ ฉันไม่ได้จุติลงมาในโลกใบนี้เพื่อจะชนะเกม นะครับ ฉันมาเพื่อทำให้ ใครก็ตามที่ฉันไม่พอใจในเกมนี้หรือแบบ อารมณ์ที่แบบไม่มั่นคงของฉันแบบเกิดระเบิดขึ้นมาฉันก็จะระเบิดนะครับเหมือนแบบ อะไรไอตัวแม่มดแดงในเรื่องมาเวลอะเขาเรียกอะไรมันระเบิดพลังอะเหมือนแบบพวกจีนเกย์อะ แบบจีนเกย์อะคือฉันไม่ได้มาเพื่อแบบจะเล่นชนะนะเว้ยดาวสำหรับฉันคือแบบ so what man ฉันโยนฉันจะโยนทำไม นั่นแหละพวกมนุษย์โปรก็เอาไม่อยู่นะครับ เจอมนุษย์ toxic นะครับแล้วแบบด่ากันมันเลยถ้าสมมติแม่งจบแมตช์แล้วแม่งด่ากันมันอีก มันโยนอย่างงี้วะมันก็โกงอะอะไรเงี้ยมันจัดเลยมันด่ากันแบบไม่จบไม่สิ้น <laughs> ด่ากันแบบมันเลย Thomas the Train อ๋อมันคือแบบธีมหรือเปล่าครับ อ๋อรถไฟในตำนานไม่เคยหลับไหลอ๋อจริงเหรอครับผมเพิ่งทราบนะครับว่าชื่อโทมัส นะครับก็เป็นความรู้ใหม่ของคุณพ่อนะครับผม มา มันโปรจบแล้วนะครับต่อไปเป็นเรื่องพี่บอยก่อตั้ง GK ตั้งแต่ซีซั่นไหน นะครับอันนี้กลับมาเรื่องแบบว่า แม่มดแดง Scarlet Witch นั่นแหละมันเผาผลาญทุกสรรพสิ่งนะครับ บางทีมนุษย์โปรแม่งด่าพวกมนุษย์ toxic ไม่ทันนะเว้ยเพราะว่าคนละสายไง สายโปรคือแม่งก็คือแบบใช้โปรแล้วมันก็ออกไปไงแบบจบเกมแม่งหายไปแบบกลัวแบบกลัวแบบกลัวโดนด่าอะไรเงี้ยแบบมนุษย์ toxic ไม่กลัวไงมันยืนแบบว่า คือแบบบวกได้หมดนะครับ คือใครด่ามาบวกได้หมดนะครับทำไมอะครับ ไม่สนนะครับผมแบบผมเครียดนะนี่คือแบบผมไม่ใช้โปรครับวิธีการแบบว่าใครเครียดของผมคือแบบให้คนเครียดกว่าครับคือให้คนอื่นเครียดกว่าผมนะนี่คือความการระบายความเครียดของผมนะครับอะไรเงี้ย โทมัสชนต้นไทรประจำ <laughs> เข้าใจครับเดี๋ยวนี้พูดถึงรถไฟเดี๋ยวนี้รถไฟมัน drift เดี๋ยวนี้มัน drift นะเว้ยแบบมัน drift นะครับมัน drift นะครับคือ มันบางทีมันตีโค้งต้องระวังนะรถไฟมันหางมันปัดนะแบบมันชนได้นะครับต้องระวังด้วยนะ แล้วแบบบางทีเราต้องดูนะเวลาแบบมันเหลือกี่วิมันจะมาแถวเรานะครับแบบ ข้ามถนนก็ต้องดูทางนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะซวยครับต้องดูทั้งคันทั้งรถด้วยนะครับ ก่อตั้ง GK ตั้งแต่ซีซั่นไหนเหรอ